สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ตอนนี้ปัญปัญ มา ปลุกหน้าเวทีแล้วนะทุกคน นี่ มีแอดมินพวกหลายคน อู้บรรยากาศ โอ้โห มีของใครบ้าง หน้าเวทีค่ะพี่น้อง ก็เจ้าจอง ลมแห้งค่ะพี่น้องมื้อแลงเตรียมเสื้อกันหนาวมา ให้หลายๆเด้อนะคะ ลมแห้งหนาวแล้ว มาแล้วมาแล้ว มี โอ้ มี <laughs> สวัสดีค่ะ น้องหยังเอา น้องหยังเอา
เห็นหน้าแล้วตะลึงเว้าบ่ถูก
น้องหยัง ปัญปัญค่ะสวัสดีค่
น้องปันปันสวัส
เออ
ะ
ดีค่ะ
อันนี้จองที่ไว้ไปค่ะนี่
ตัวจริง
ยังลูกยังบ่แต่มาฮอด
มีแต่มาฮอด
นางเอกเงินล้าน
เอกเงินล้าน
<laughs>
เบิ่งประจำลาเบิ่งประจำยาย
ปันปัน ที่
แต่ว่าหูเมื่อคืนเบิ่งประจำเลย
จำได้เบิดเลยไผเป็นไผ
แต่ว่าหั้นสิสลับชื่อเล็กน้อยติ
จ้ะ
ค่ะ
มาฮอดพ่อพญาก่อนหมู่ตัวจริงเพิ่นบ่เฒ่าเนาะ
ค่ะ
แต่บัดเพิ่นใส่ชุดพ่อพญาก็คือทรงมีอายุ แต่ดูตัวจริง
เพิ่นก็ออกแบบให้มันทรงมีอายุเนาะ จั่งสิทรงเป็นคือพ่อพญา
มันจั่งเข้า มันจั่งเข้าในอัน
ค่ะ เห็นในจอมีแต่ผู้ใหญ่ใหญ่ ตัวจริงผู้น้อยเกือบเบิด
ยังว่า
<laughs>
<laughs> ตัวจริงตัวน้อยๆหนึ่ง
<laughs>
เพราะว่าที่เพิ่นบ่เฒ่า หน้าเลายังตึงอยู่ เป็น
เพิ่นดูแลเจ้าของดีค่ะ เอาล่ะพี่น้องเบิ่งเพียบรรยากาศ โอ้ ตัวน้อยๆก็มาพุ่นน่ะ มื้อแลงนะคะ อย่าลืมมาใส่เสื้อกันหนาวมาหนาๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศนะคะ แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยมีชื่อ บ่มีให้เขียนชื่อพี่น้อง มีฮอดหมอน <laughs> หมอนมานำ <laughs> มีหมอนมานำพี่น้อง มีหมอนด้วย เพื่อนมันจองสาดป๊าดสาดพื้นนี้มาเหลือใจแต่ ป๊าดมาพื้นใหญ่คักแท้ เพราะกันสาดนี่หยังนี่ พี่น้องเบิ่งสาดค่ะ นั่งได้น่าจะประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15น่าจะนั่งได้แหย่ๆกันประมาณ16คน แต่คันสิเอาแบบนอนนั่งเหยียดก็สิประมาณจัก10คนได้อยู่ค่ะนี่ผืนเนี่ย เนี่ยผืนใหญ่มากโอ้แถวบ้านเราคือบ่มีขายจั่งซี้เนาะ
มึงบ่จื้อมึงไม่จำกูมาให้ผ่านประตูก่อนแล้วค่อยมา
แถวไหน หาอะไรกินแล้วเนี่ย นี่หน้าร้านก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> ป๊าดอันนี้ ป๊าดสาดนี่ทางนี้ยาวคือกันพี่น้อง พู้นน่ะหนูเห็นแต่อยู่วัดเดะสาดยาวๆจั่งซี้ ป๊าด ถ่ายรูปไว้ก่อน เริ่มทำการจองสถานที่แล้วพี่น้อง แต่ประเด็นคือลมแรงอะปูไว้ก็ปลิวปูไว้ก็ปลิว อะไรอะไรอะไรเอามาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วมาถึงได้ยัง
พี่สุ ของหนูมาถึงบ่าย 2
อ๋อนี่มาถึง
แต่ว่าหนูแวะเข้าบ้านไง
นี่เอาแวะ
เอาเหรอ
เหมือนกัน
มันทางผ่านพอดี
แวะบ้านแพง เราเสื้อผ้าอันนี้นางเอกปันปันโชคดีช่องป่ามดได้ถ่ายคนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืม
เป็นไงเมื่อคืนนี้สนุกไหม
มีความสุขมาก
เหรอ
มันได้เดินได้ชมบรรยากาศได้กิน
ได้กินกับพี่น้องสองคนกินหลังระเบียง
กินแล้วระเบียงไม่อะไม่ได้กินนั่งคุยกันเฉย
นั่งคุย ก็โอเคมีความสุขนะ ฮะ happy เห็นมีความสุขดีเห็นเพิ่งเห็นตัวตนแล้ว มันก็มีมุกที่ตลกตลกเหมือนกันนะปันปัน
ๆบ้าๆบอๆ
มันเป็นมุกที่น่ารักไม่ใช่บ้าบ้าบอ มุกน่ารักมุกกันเองอะไม่ค่อยเห็นน้องปันปันทำตัวแบบสบายๆเนี่ยปันปัน
<laughs> ไม่หรอก คนอื่นเขารู้นานแล้วแต่พี่มดเพิ่งมารู้ไง
อ้าวเราเพิ่งรู้จักเพิ่งสนิทกันไง
<laughs>
ปันปันก็มีลูกเล่นมีอะไรหลายๆอย่างนะ เมื่อคืนนี้ก็โอเคเลยสนุกมากเที่ยวกับน้อง
สนุกมากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่
ที่อบอุ่น
วัยทำงานอย่างพวกหนูอย่างพี่สวยอะไรเงี้ยชอบแต่ถ้าวัยเด็กหน่อยวัยรุ่นก็อาจจะมาอีกสถานที่แบบนึงของเราก็จะชอบแบบออกสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆสบายๆไปแล้วอะไรที่มันสบายๆนี่แหละมันคือความสุข
เออ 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 เออใช่ อ่า อ่า เออ อ่า อันนี้มาคนเดียวนะ
คนเดียวค่ะ
แล้วสารถีนัดกันกี่นัดแล้ว
อ่ะอันนั้นเรื่องของเขาค่ะไม่พูดถึงเนาะ เออ
เอาตามสบายโอเคครับแฟนคลับทีมเที่ยวไป
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ตอนนี้เริ่มเฮ็ดป้ายแล้วพี่น้อง สู้ๆนะจ้า
ครับผม
นี่ทีมงานคุณภาพ ทีมคอนวอย นี่กำลังต่อไฟ ทีมงานหยังก่อ <laughs>
แต่ว่าวนหากันนะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมองกล้องอ่ะต้องมองเป็นมิตรใช่ไหม บางคนมองไม่เป็นมิตรมันก็ไม่น่ามอง
มองหาเรื่องไง
ถ้ามองแบบหาเรื่อง สุดยอด
สุดยอดไหมเป๊ะไหม
ไม่เป๊ะไม่ได้ส่ง เองสุดลืมไม่เป็นไร
ลืม
แต่เพจใหญ่
ได้อยู่แล้วอ๋อ
สบาย
ต่อไปไม่ต้องส่งแล้วใช่ไหม
ส่งตลอด ส่งไปเรื่อย ส่งไม่ส่งแล้วแต่เอง
มันลืม
สปอนเซอร์เรานะคะปุ๋ยรุ่งอรุณโสมโอทีชีวิตโอ
มาก็ลงงานเลยเพราะเวทีเขาเสร็จแล้ว
สุข
ก็เลยลืม
สบู่อิงออน
โอเคครับฝากช่อง
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ฝากช่องป่ามดด้วยครับ
ไม่มีไฟลายแล้วก็โสมอะไรสวยตามตรงตามกุยจับ
ยาวนี่
ขอบคุณมากเลยผมครับแทงกี้
เอาใส่ทั้งนั้นก่อนเอาใส่ทั้งนั้นก่อน ซุปไปก่อน
ได้เหรอ
นิดหน่อย
ยังไม่ครบเลย
คลิปเดียวพอแล้ว
พี่มดมาถึงแล้วนะคะ พี่มดอยู่ยาว
สวัสดีครับ
นี่
ก็
เป็นไงไปเที่ยว
ก็สนุกก็ต้องขอบคุณFC ของน้องปัญปัญคุณครูส้มนะ
อาจารย์
อาจารย์ส้ม อาจารย์ส้มกันเองแล้วก็ take care ผู้ใหญ่ใจดีที่ take care 2 คืนนี้ก็โอ้โหก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งและขอบคุณน้องปัญปัญและอาหารการกินนี่สุดยอดและที่พักก็เลิศหรู พักอยู่สบายบรรยากาศมีความสุข ก่อนที่เราจะไป ครูเขาก็โอเคเลย take care อย่างดีให้สถานที่พักที่อะไร ครูส้มนะก็อยู่ในหัวใจป่ามดแล้วก็ผู้ที่ไปพระเอกต้นน้องกินครูสุสายใยที่ขาดไม่ได้คือ FC ของน้องปัญปัญนะฮะก็ขอบคุณอย่างยิ่ง สวัสดีครับ
นี่ต้องลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้สวัสดีปิดท้ายด้วยปลามดสุดหล่อพี่มดสุดหล่อ
ครับผม
สวัสดีค่ะ